วัตถุดิบที่ต้องเตรียม ใส่ไข่ลงไป แล้วตีให้ฟู เสร็จแล้วก็ใส่นมลงไป แล้วตีให้เข้ากัน และนำขนมปังมาชุบให้ชุ่ม ทาเนยลงบนกระทะและเกลี่ยให้ทั่ว เมื่อเสร็จแล้วจะได้เป็นอย่างนี้ นำช็อกโกแลตมาเทใส่ถ้วยหรือจะเวฟทั้งกล่องเลยก็ได้ เวฟในเวลา 11 วินาที เสร็จแล้วนำช็อกโกแลตมาเทใส่ขนมปัง ใส่กล้วยล้อมรอบ แล้วบีบวิปครีมลงไป แบบนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จ